เมื่อ 4-5 วันก่อนเนาะก็เห็นเข้ามาอยู่หลังบ้านทีหนึ่งเราก็ไล่ไปเสร็จแล้วก็หายไปจนถึงเมื่อเช้า ผมก็เดินไปหลังบ้านอีกมันก็เห็นที่บ้านเช่าเนี่ยมันมีต้นมะละกออยู่ผมก็เอ้านี่ตัวอะไรมันก็จะปีนขึ้นต้นมะละกอ ใช่ไหมแต่มะละกอมันยังดิบอยู่ผมก็ไล่มันเหมือนเดิมมาแหละไล่มันก็ ออกไปข้างหลัง แล้วก็หายไปผมก็นึกว่ามันก็คงจะหนีไปแล้วหรือกลับไปที่อื่นแล้วเสร็จแล้วเมื่อกี้พอกลับมาจากที่ทำงานกลับมาถึงมันมาอยู่หน้าโรงรถโรงจอดรถนั้น
อ๋อมันเข้ามาเรื่อยใช่ไหม
ซึ่งจี้ก็อยู่คนเดียวจะเอาไม้ไล่มันก็กลัวมันจะกัดทีนี้ก็รีบปิดประตู ลงรถพอปิดประตูลงรถเสร็จแล้วแกก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยเอากล้วยไปให้ก็คิดว่ามันจะหิวแต่กล้วยที่มันอาจไม่รู้ชอบหรือไม่ชอบหรืออาจจะสุกฉ่ำเกินไปมันก็เลยไม่กิน อาจจะกินอยู่ลูกหนึ่งแล้วก็ไม่กินอีกอะไรอย่างเงี้ยแหละพอผมมาจอดรถมันก็เดินไปในสวนต่อ แล้วก็ที่เราประสานตัวติดต่อตัวไปว่ามันเป็นอย่างเงี้ยแหละว่าลิงเราจะแจ้งใคร เพื่อว่าหนึ่งอันที่หนึ่งก็คือลิงเมื่อมีโซ่มันก็ต้องมีเจ้าของประสานตัวไปเนี่ยเพื่อประกาศหรือประสานเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาจับไปเพราะว่าเราเกรงว่าถ้ามันอยู่อีกเนี่ยอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นบางทีมันหิวมันโมโห เกิดอันตรายมากขึ้นกว่านี้ และอันที่สองก็คือการทำลายพืชผลทางการเกษตรที่อยู่ในสวนเราเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีนัก แต่ถ้าไปเจอไปที่อื่นหรือบ้านอื่นที่เขาเห็นแล้วเขาอาจจะทำร้ายมันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นได้ถ้างั้นเราก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่คนที่เกี่ยวข้องอย่างที่ว่าเนี่ยมาจับมาช่วยจับไป ถ้าของทางหน่วยงานราชการที่เขาเป็นศูนย์เพาะเลี้ยงของจังหวัดพังงาเนี่ยก็อยากให้เจ้าหน้าที่เนาะเข้ามาดูแลว่า หรือว่าตรวจสอบว่าสัตว์ที่เราได้เลี้ยงไว้นะมันหลุดหรือมันหายไปจากกรงอะไรของเราไหมและอันที่อีกการหนึ่งก็คือทางศูนย์เพาะเลี้ยงเนี่ยเขาก็น่าจะมีทะเบียนสัตว์ป่าที่ชาวบ้านเขาขออนุญาตแล้วก็เลี้ยงไว้เองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลุดหายไป จะได้ประสานเข้ามาติดตามตรงนี้กลับไป เพราะว่าอย่างน้อยก็เกิดความสบายใจของพี่น้องชาวบ้านประชาชนทั่วไปเนาะก็ประมาณนี้